Unfold Unleash your true investment potential.
ตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วต้อนรับข่าวที่ Pfizer ประกาศวัคซีนที่พัฒนาขึ้นมาสามารถป้องกัน Covid สิบเก้า ได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยจะได้ใช้วัคซีนเมื่อไหร่ เศรษฐกิจที่ชะงักตัวไปในปีนี้จะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งในปีหน้าหรือไม่ พบคำตอบใน UNFOLD วันนี้คุณอยู่กับโรส ธริสาชัยสุนทรโยธินและดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้าทีมนักเศรษฐศาสตร์จาก เค เค พี Research ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.พิพัฒน์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะ ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และรวมทั้งตลาดหุ้นไทยเอง ก็ตอบสนองในเชิงบวกกับเรื่องของ Pfizer ที่มีข่าวดีออกมา
ครับ ก็เป็นข่าวที่หลายๆคนเฝ้าดูอยู่นะครับ เพราะอย่างที่เห็นนะครับ สถานการณ์การติดเชื้อโควิดเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ ทุกวันนี้เรายังพูดถึงทั่วโลกเนี่ยวันละ ห้าแสน คนเลยนะครับ
ค่ะ
งั้นทุกคนก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีวัคซีนออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือข่าวก็ออกมาคือว่าทาง Pfizer นะครับ ซึ่งพัฒนาวัคซีนร่วมกับบริษัท Biotech ชื่อว่า BioNTech เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประกาศบอกว่าหลังจากที่ประกาศผลการทดลองเฟสสามของวัคซีนนะครับ บอกว่ามีผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ ที่ดร.พิพัฒน์บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หมายความว่าทดลอง ร้อย คนไม่ติดวัคซีน เก้าสิบ คนนี่ถูกต้องไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วเอ่อเขาใช้คำว่า double blinded randomized control trial โอ้ฟังยาวนิดนึงนะครับ
โอ้แปลนิดนึง
พูดพูดง่ายๆคืออย่างนี้ครับ
<laughs>
เวลาบอกว่าทดสอบเฟสสามเนี่ยคือการทดสอบกับคนจำนวนเยอะนะครับ ในการทดสอบวัคซีนตัวนี้เขา sign up คนมาประมาณ สี่หมื่นสามพัน คน
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็แบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มนึงเนี่ยฉีดวัคซีนนะครับ
อืม
อีกกลุ่มนึงเนี่ยฉีดน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือ ก็เรียกว่าพาเซโบหรือว่าตัวหลอกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ปล่อยคนทั้ง
อืม
สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยกลับเข้าไปในสังคมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอดูว่าคน สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยจะกลับมาติดเชื้อกี่คน
อือหือ
นะครับแล้วมีความแตกต่างระหว่างกลุ่มที่ฉีดวัคซีนกับกลุ่มที่ฉีดยาปลอมเข้าไปหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเขาก็ดูผลนี่ต้องบอกว่าเป็นผลเบื้องต้นนะครับ หรือผลระยะแรกนะครับ หลังจากที่มีคนติดเชื้อประมาณ เก้าสิบ กว่าคนนะครับ คำว่ามีผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หมายความว่ามีคนในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ อาจจะมีคนติดเชื้อโควิดเนี่ยแค่ แปด คนในขณะที่กลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนคือฉีดพลาเซโบเข้าไปเนี่ยนะครับ
อืม
มีคนติดประมาณสัก แปดสิบหก คน
อื
นะครับ แสดงว่า
ม
กลุ่มที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมีจำนวนคนติดเชื้อน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดซึ่งอันเนี้ยเยอะกว่าที่ตลาดคาดนะครับ
อืม
ตลาดคาดว่าขอให้มีผลเนี่ย effective สัก หกสิบเจ็ดสิบ ผลก็ดีแล้ว ปรากฏว่าพอผลเบื้องต้นออกมาออกมาถึง
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็ยังมีความเสี่ยง สองสาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือนี่เป็นผลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับยังไม่ใช่เป็นผลที่มี
อืม
peer review คือไม่ได้เป็นหรือว่ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่บริษัทบอกเรานะครับ
อืม
แล้วก็บริษัทก็บอกว่ายังไม่จบนะครับ
ค่ะ
จะต้องรอให้คนเนี่ยติดเชื้อรวมกันทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคน แล้วเดี๋ยวจะ
อืม
สรุปผลมาอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ยคือในการศึกษาครั้งนี้นะครับเอาเฉพาะผลที่ของคนที่แสดงอาการนะครับหมายความว่าฉีดไป สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยมีคนบอกว่าตัวเองติดเชื้อเนี่ยรู้สึกมีอาการเนี่ยเก้าสิบกว่าคน
ค่ะ
แต่อาจจะมีอีกคนอีกจำนวนหนึ่งที่ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการแล้วไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นต้องรอให้ถึงเวลาที่สรุปผลแล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นผลสุดท้ายจริงๆนะครับที่จะเอาไปขออนุมัติเพื่อที่จะนำวัคซีนตัวนี้มาใช้
อืม ค่ะ แล้วมันต้องใช้เวลาอีกนานไหมคะ ตอนที่บอกว่าต้องรอผลให้ครบจำนวนที่ดอกเตอร์พิพัฒน์กล่าวอะค่ะ
ครับทาง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐเนี่ยบอกว่าขออย่างหนึ่งก็คือขอให้มีผลความปลอดภัยของการใช้วัคซีนเนี่ยอย่างน้อยภายหลังจากการฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายนะครับวัคซีนตัวนี้ต้องฉีดสองครั้งนะครับ
อืม
ฉีดหนึ่งครั้งแล้วก็รอสามอาทิตย์แล้วก็ activate อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ขอให้มีผลหลังจากฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายเนี่ยสองเดือนเพื่อจะมาดูว่าเอ๊ะมันมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่นะครับซึ่งคาดว่าเนี่ยนะครับภายในปลายเดือนนี้ก็จะครบสองเดือนนะครับแล้วก็จะมารีวิวผลความปลอดภัยแล้วก็รีวิวผลจริงๆว่ามีมีผลจริงหรือไม่แล้วก็เพื่อที่จะสมัครเพื่อจะขออนุมัติในการใช้วัคซีนในในยามฉุกเฉินหรือเรียกว่า
อ๋อ อ๋อ อืม
อี ยู เอ หรือย่อมาจาก Emergency Use Authorization ครับนะครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าการทดสอบเนี่ยมันอยู่ระดับที่สามแล้ว วัคซีนจะออกมาให้เราใช้จริงๆได้เมื่อไหร่อะคะ
ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือหลังจากที่สมัครกับ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐแล้วนะครับเขาอนุมัติให้ใช้สำหรับเป็นการฉุกเฉินนะครับก็จะหมายความว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเช่นคนที่เป็น healthcare professional คือเจ้าหน้าที่ทั้งหลายหรือคนที่อายุเยอะที่อยู่ในบ้านคนชราซึ่งมีความเสี่ยงว่าเป็นแล้วจะมีเสียชีวิตหรือมีความเสี่ยงตรงนั้นเยอะเนี่ยก็อาจจะได้ใช้เป็นงานฉุกเฉินก่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะสมัครเพื่ออนุมัติเป็นใช้เป็นการทั่วไปซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็ต้องเรียนว่าอันนี้ต้องถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของมวลมนุษยชาติแล้วนะครับเพราะวัคซีน
อืม มหัศจรรย์ยังไงคะ
วัคซีนปกติเนี่ยนะครับใช้ไซเคิลในการผลิตเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ ปี
โอ้โฮ
นะครับนี่เราเนี่ยเรารู้จักไวรัสตัวนี้นะครับตอนเดือนมกรา
เมื่อปี ใช
ใช่ไหม่ ฮะนี่ผ่านมาเนี่ยไม่ถึงสิบเดือน
อืม
นะครับตอนนี้เรากำลังจะมีวัคซีนแล้วถ้าออกมาสำเร็จมีผลข้างเคียงน้อยจริงๆเนี่ยต้องถือว่าเป็นความสำเร็จจริงๆนะครับของมวลมนุษยชาติซึ่งซึ่งก็ยังอย่างอย่างที่เรียนนะครับก็ยังมีความเสี่ยงต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งคืออนุมัติเมื่อไหร่นะครับใช้เวลาแล้วอนุมัติให้ใช้เป็นการทั่วไปนะครับเมื่อไหร่นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือความได้ผล
ของมนุษยชาติเลย
effective จริงหรือเปล่านะครับมีผลข้างเคียงมากไหมนะครับอย่างที่บอกคือเราเพิ่งจะรู้ระยะเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นเองหลังจากฉีดไปถ้ารอหกเดือนรอหนึ่งปีมีผลข้างเคียงเยอะกว่านี้ไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อืม อือฮึ
อันที่สองเนี่ยคือเรื่องของการผลิตนะครับบริษัทเนี่ยบอกว่าจะเตรียมกำลังการผลิตภายในปีนี้ห้าสิบล้านโดสก็คือฉีดได้ยี่สิบห้าล้านคนนะครับแล้วปีหน้าเนี่ยเตรียมการผลิตไว้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดสาม พันล้านโดสคือฉีดได้ประมาณหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าล้านคนนะครับก็ไม่ได้ cover ทั้งโลกนะฮะแต่ว่าก็น่าจะได้ในประเทศใหญ่ๆซึ่งตอนนี้เริ่มมีการไปจองวัคซีนมาแล้ว
อ
นะครับอันืที่สามเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของโลจิสติกว่าจะส่งได้ไหมข้อจำกัดอันนึงของวัคซีนตัวนี้
ม
เนื่องจากใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับหรือ Messenger อาร์ เอ็น เอ ซึ่งมีความความเสถียรเนี่ยน้อยนะครับต้อง
ค่ะ
Deep Freeze นะครับแช่ไว้ที่อุณหภูมิติดลบ
อืม อุณหภูมิ
เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับงั้นการขนส่งระหว่างกันเนี่ยต้องแช่ในตู้ Deep Freeze เท่านั้นนะอันนี้จะอาจจะเป็นข้อจำกัดว่าเมื่อกระจายไปประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศยากจนเนี่ยจะไปหาตู้พวกนี้มาจากไหนนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่แล้วข้อสุดท้ายคือเมื่อวัคซีนไปถึงแล้วเนี่ยคนจะฉีดไหม
อืม อืม
นะครับถ้าถ้ายังไม่มีข้อมูลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ก็อาจจะมีมีคนอาจจะยังไม่อยากฉีดเหมือนกันงั้นก็ยังมีความเสี่ยงที่ที่หลายๆคนยังตั้งตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ดร.พิพัฒน์พูดบอกว่ามีหลายประเทศไปจองคิวแล้ว แล้วไทยล่ะคะจะได้ใช้วัคซีนประมาณเมื่อไหร่คะเนี่ย
ครับคือไทยเนี่ยไปทำข้อตกลงในการผลิตแต่ไม่ใช่วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนตัวหนึ่งที่ผลิตโดย
อืม
AstraZeneca กับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับตัวนี้เรายังไม่ได้ไปต่อคิวเขานะครับงั้นถ้าเกิดตัวนี้ได้ผลขึ้นมาจริงๆแล้วเป็นตัวเดียวที่ได้ผลเนี่ยเราอาจจะต้องไปต่อคิวรออีกสักระยะหนึ่งตอนนี้ข้อสมมุติที่เราคิดเนี่ยก็คือภายในปีนี้น่าจะมีการอนุมัติเพื่อใช้เป็นการฉุกเฉินนะครับแล้วก็ภายในต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการอนุมัติเพื่อเป็นใช้เป็นการทั่วไปนะครับกว่าจะกระจายให้ให้ฉีดเป็นการทั่วไปเนี่ยในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างยุโรปอย่างอเมริกาเนี่ยน่าจะฉีดกันทั่วๆเนี่ยนะครับน่าจะในช่วงกลางปีนะครับกว่าจะมาถึงประเทศกำลังพัฒนากว่าถึงเมืองไทยก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ไตรมาสระหว่างนั้นเนี่ยจะมีวัคซีนที่อื่นที่เรามีเส้นสายหรือว่ามีคิวสั้นกว่าหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ขอถามเป็นความรู้เนื่องจากดร.พิพัฒน์ก็ศึกษาเรื่องนี้มาระยะเวลาในของภูมิคุ้มกันเนี่ยยาวแค่ไหนอะคะของวัคซีน
ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญมากเลยเพราะว่าไม่รู้
อืม
นะครับเพราะว่าเราเพิ่งอย่างที่เรียนคือเราเพิ่งจะรู้จักไวรัสตัวนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการศึกษาเรื่องภูมิคุ้มกันในหลายกรณีที่คนที่เป็นแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับมาตรวจอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งคือภูมิคุ้มกันหายไปนะครับงั้นยาตัวนี้ที่ฉีดไปเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการทดลองว่าหลังจากมีภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยนะครับภูมิคุ้มกันเนี่ยยาวนานขนาดไหนนี่เป็นเป็นคีย์คำถามเหมือนกันว่าต้องฉีดเพื่อเหมือนกับเป็นการกระตุ้นเนี่ยทุกๆกี่เดือนซึ่งอันนี้
อืม อืม
ก็คงต้องใช้เวลาต้องต้องฉีดแล้วก็ตรวจภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้องทิ้งเวลาไว้แล้วก็กลับมาตรวจใหม่ว่าจะหายไปเมื่อไหร่นะครับ
อืม ค่ะ ปกติแล้วขั้นตอนการอนุมัติวัคซีนจาก เอฟ ดี เอ หรือ Food and Drug Administration เนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ปี แต่ครั้งนี้เป็น Emergency Approve คือต้องกระชับมากๆเลยใช้เวลาสั้นมากในการอนุมัติ จะมีผลข้างเคียงทั้งระยะสั้นและระยะยาวไหมคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงจริงๆนะครับอย่างที่อย่างที่เรียนคือเป็นความมหัศจรรย์ของมวลมนุษยชาตินะครับงั้น
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่างๆที่สมัยก่อนใช้กับการอนุมัติวัคซีนคือต้องตรวจแล้วก็ดูให้แน่นะครับว่าไม่มีผลข้างเคียงเนี่ยตอนนี้ก็ต้องถูก
อืม
shortcut มาหมดงั้นก็ต้องมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่เรียนคือผลการศึกษาเนี่ยใช้คนประมาณ
อืม อืม
สี่หมื่น กว่าคนนะครับพยายามที่จะ sign up หรือว่าหา volunteer เนี่ยในหลายๆภูมิภาคแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็คงยังตอบไม่ได้ว่าผลกระทบหรือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มเช่นเอ๊ะเฉพาะคนยุโรป work คนเอเชีย work ไหม
อืม
คนเด็กเป็นอะไรไหมผู้ใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่าหรือคนที่มีภาวะความเป็นโรคเฉพาะเจาะจงเนี่ยจะมีผลข้างเคียงมากกว่าหรือเปล่าซึ่งตัวนี้ก็ต้องเรียนว่ายังไม่มีใครรู้จริงๆนะครับเรื่องนี้ก็เป็นความเสี่ยงของการเร่งเอาวัคซีนออกมาใช้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือปัญหามันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็พร้อมที่จะเทคความเสี่ยงตรงนี้
ค่ะ เมื่อเราดูภาพใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนแล้วก็มาดูเรื่องของภาพเศรษฐกิจบ้างนะคะ ข่าววัคซีนที่ออกมาเนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้างคะ
ครับเรายังเชื่อว่า timing หรือ time frame ของวัคซีนจะมาเมื่อไหร่เศรษฐกิจไทยจะฟื้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับยังคิดว่ายังคล้ายๆกับที่เรา assume อยู่นะครับก็คือเชื่อว่าโลกนี้นะครับคนส่วนใหญ่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยน่าจะเริ่มเริ่มได้วัคซีนในช่วงไตรมาสสองหรือไตรมาสสามคือในช่วงกลางปีนะครับกว่าจะมาถึงไทยเนี่ยน่าจะเป็นครึ่งหลังของปีหน้านะครับงั้นกว่าที่นักท่องเที่ยวจะกลับมาเนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นครึ่งหลังของปีหน้าเผลอๆจะปลายปีด้วยนะครับงั้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งวันนี้เป็นปัญหาก็คือนักท่องเที่ยวหายไปนะครับเรายังใช้ข้อสมมุติว่าน่าจะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มกลับมาในครึ่งหลังของปีหน้านะครับแต่ว่าอาจจะค่อยๆทยอยกลับมานะครับงั้นการมีวัคซีนข่าววัคซีนวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
timing ตรงนี้นะครับแต่ช่วยจริงๆก็คือช่วยลดความเสี่ยงนะครับจากเดิมที่เราก็กลัวๆเหมือนกันว่าเอ๊ะเรา
อืม
assume ว่าอย่างเงี้ยเกิดไม่มีวัคซีนจะทำยังไงนะครับวันนี้ข่าวที่ออกมาบอกว่ามีประสิทธิผลดีมากตอนนี้นะครับก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงด้านต่ำก็คือความเสี่ยงที่ปีหน้าจะไม่มีวัคซีนเลยเนี่ยตอนนี้ก็จะหายไปแต่ว่าผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะคิดว่ายังคงใกล้เคียงกับที่เราประเมินก็คือคิดว่าปีนี้ติดลบนะครับใกล้ๆ
อือฮึ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าอาจจะฟื้นขึ้นมาประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คือยังไม่กลับไปที่ที่จุดเดิมอยู่ดี
ค่ะนั่นก็เป็นไปได้ว่าสมมุติถ้าเกิดมีวัคซีนกลับมาแล้วก็มีนักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยการคาดการณ์ของ จี ดี พี ของในปีหน้าเนี่ยดร.พิพัฒน์กับทีม เค เค พี Research ก็อาจจะมีการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี growth ใช่ไหมคะ
ครับถ้าเกิดวัคซีนทำให้มาเร็วกว่าที่คาดการฉีดกระจายไปได้เร็วกว่าที่คาดนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ต้องเป็นประเด็นเรื่องนักท่องเที่ยวด้วยว่าพร้อมที่จะเดินทางมาประเทศไทยไหมถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะมาในจำนวนที่เยอะขึ้นก็อาจจะช่วยทำให้การฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นกว่าที่เราคาดไว้
ค่ะนั้นก็ต้องขอขอบคุณดร.พิพัฒน์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้
ขอบคุณครับ
ก็ต้องยอมรับล่ะค่ะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแสงสว่างที่จะช่วยให้เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยหลุดพ้นจากจุดต่ำสุดแล้วนะคะ อีกไม่นานเราก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติกันแล้ว แต่การ์ดอย่าตกนะคะ จนกว่าวัคซีนจะมาถึงมือเรา พบกับ UNFOLD Podcast ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ